ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ICER Channel กลับมากันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นสามของเกม Tom and Jerry กันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาไกด์แล้วกันเนาะสำหรับเอ่อบูธทองคำของซีซั่นสามนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งหมดละกันนะครับ ว่าบูธทองคำของซีซั่นสามนี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนบนก็คือไม่เติม ส่วนล่างก็คือบูธทองคำที่เติมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงไม่เติมกันก่อนละกัน ของที่มันดีๆก็น่าจะเป็นดาวนะครับ ดาวดวงดาวสามอันนะครับ แล้วก็จะเป็นชีททอง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมี skin ทอม Wedding Planner นะครับ เป็น skin ของทอมนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีกรอบรูปอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอันที่ผมชอบผมก็เป็นตั๋วนี่แหละครับสองร้อยระดับชำนาญ สามสิบเอ่อยี่สิบเก้าอันนะครับผมโอเค ในพูดถึงเรื่องของบูธทองคำด้วยแล้วกันเนาะเอ่อก็จะมี skin S ของตัวโจรสลัดเจอรี่นะครับ อันนี้ดีมากแต่ว่าเวลร้อยนะถึงจะได้นะครับแล้วก็มีสแตมป์ห้าอันนะครับมีดวงดาวหกอัน แล้วก็บัตรอวยพรความรู้อันนี้นะครับ ก็ รอดูว่าเราอยากได้อะไรนะตอนนั้นอีกทีแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็จะมี เงินชิดทองนะครับพันนะครับแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้เลยลุงเพจเวลหนึ่งได้เลยนะครับถ้าเราเติมบูททองคำมานะครับ แล้วก็มีตัวทอมคาวบอยที่เป็น skin มีกรอบรูปนะครับ อันนี้นางเงือกทะเลแล้วก็จะมีระดับชำนาญห้าใบ ใบละ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีสองร้อยเหมือนเดิมอีกสี่สิบเอ็ดใบนะครับผมโอเคก็วันนี้ซีซั่นสามแล้วผมก็จะมารีวิวตัวของลุงเพชรเดี๋ยวเราจะทำเป็นไกด์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับลุงเพชรเล่นยังไงให้มันโอเค ละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย
โอเคครับก็กลับมากันในเกมแล้วนะครับผมก็ เจอแมวท็อปซี่ skin ระดับ S ยุค modern อย่างเท่เลยครับผม <laughs> ต้อนรับตัวใหม่เหรอจ๊ะหมวกดำมาเลยทีเดียวเชียวนักมายากลเราก็หมวกดำลุงเพจเราก็หมวกดำโอ้โห มีแต่ตัวใส่หมวก นักสืบก็ใส่หมวกทัฟฟี่ก็ใส่หมวกโอ้โหนี่มันแก๊งหมวกนี่หว่า นี่ถ้าเป็นหมวกฟางนี่ลูฟี่เลยนะครับเนี่ยอือหือ โอเคก็เดี๋ยวรออีกสักครู่เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะจ๊ะโหลดกันก่อนครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาไกด์นะครับผมว่าเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวพยายามจะเล่น skill ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า skill แต่ละ skill ของลุงเพจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะก็ฝากกดฝากเชียร์ฝากไลค์ฝากรัก ICER กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ โอเคครับผมกลับมากันในเกมเรียบร้อยด่านปราสาทหิมะนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแนะนำเป็น skill ให้ก่อนเลยนะครับผมก็เอา skill ติดตัวก่อนละกันนะครับ skill ติดตัวเนี่ยจะทำให้เราเอ่อค่าประสบการณ์ค่าเพิ่มเลเวลเนี่ยไวขึ้นนะครับเลเวลหนึ่งแต่ถ้าเลเวลสองเนี่ยถ้าหนูอยู่ใกล้ลุงนะครับลุงเวทแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้ดันชีสไวขึ้นแล้วก็โดดสูงขึ้นนะครับสามนะครับเลเวลสามถ้าลุงหมดสตินะครับจะทำให้เลือดของลุงเนี่ย มันฟื้นทันทีกรณีปกติถ้าสมมติเลือดมันหมดมันก็จะนอนนะครับแล้วก็จะคลานสิบวินะก่อนจะฟื้นมาใหม่แต่ลุงเพนนี้เลือดเต็มเลยนะครับ skill ติดตัวอันนี้เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่งว่า skill นี้ดีมากๆนะครับควรที่จะอัพก่อนนะครับผม แล้วก็ผมพูดถึง skill ติดเอ่อ skill ใช้แล้วกันนะครับเอาเป็น skill กีตาร์ก่อน การแสดงยอดเยี่ยมเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยจะสามารถเอ่อใช้แล้วดีด ตัวแมวเนี่ยให้กระเด็นไปได้นะครับอันนี้มันจะปล่อยคลื่นเสียงไปโดนแมวแมวก็จะกระเด็นไปด้านหลังนะครับเลเวลสองก็จะทำทำให้สามารถลดเลือดของแมวได้ส่วนเลเวลสามจะทำให้แมวตกใจ นะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งจะเป็น skill เสียงเวทมนต์เสียงเวทมนต์เนี่ยจะสามารถทำให้เราดีดกีตาร์นะครับแล้วก็สมมติถ้าสมมติเกิดว่าตัวหนูเนี่ยในทีมเนี่ยอยู่ในวงล้อมของ skill นี้จะทำให้ หนูเนี่ยดันชีสเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะดีเลือดด้วยแต่ถ้าแมวโดนเนี่ยแมวจะเดินช้าลงนะครับเลเวลสองก็เช่นกันแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟื้นฟูเลือดที่ดีเร็วขึ้นผลักชีสไวขึ้นแล้วก็แมวโดนก็จะลดเลือดได้มากขึ้นนะครับส่วนเลเวลสามเนี่ยถ้าสมมุติเกิดว่า ตัวหนูเนี่ยอยู่ในวงของลุงเนี่ยภายในระยะเวลา skill สองจุดห้า วิเนี่ย จะทำให้ ตัวหนูสามารถทนสถานะอ่อนแอได้ห้าวินะครับผมจะมีออร่าฟ้าๆติดตัวนะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถึงขั้นใช้สักทีนะจบเกมก่อนตลอดเลยโอเคก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับช่วงนี้ก็วิ่งหนีกันก่อนจ้าโอ้โหปืน โอ้โหปืนโอ้โหปืนหลบได้นะโอ้โหหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล โอ้โลเขาหายไปแล้วครับ อืม หลบก่อน โอ้โห ไม่เป็นไรครับเรามีการจุก ที่ดีโดนไปหนึ่งที โอเค อ่าฮะน้ำยาร้องหนแจ่มๆกันเลยทีเดียวเชียว ยังไม่เอายังไม่ใช้ยังไม่จำเป็นนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนเราดันชีสได้แล้วหนึ่งก้อนนะจ๊ะโอ้โหปืนอีกแล้ว โอ้โหกำ กำ ปึ๊บ เพื่อนเราโดนจับนะครับตามก่อนตามก่อนโอ้เขาโดน skill ของนักมายากลไว้ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> บินเลยบิน ตามก่อนตามก่อนตามก่อน ผมจะเน้นเป็นอัพ skill ติดตัวให้ถึงเวลสามก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้ทุกคนดูนะครับว่า skill ติดตัวเวลสามมันเป็นยังไงนะเอาคุยยังไม่ไปโดนตัวเองไปอีกโอ้ย กินกินก่อน หนูทัฟฟี่เราโดนจับอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยเขาก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำ skill ให้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคปีนปีน โอเคครับแมวไม่เห็นเรานะครับช่วยได้สบายแน่นอนจ้า
A mouse has been rescued.
ไป ตาแดงมาเลยนะครับ <laughs> ดันชิปไปในตัวครับตอนนี้หายตัวอยู่ เขาไม่โดนนะครับเขาวืด เวียงไปดีอ้าวเขาโดนไปแล้วโอ้ยไม่ทันแน่เลย มันมาข้างหลังครับเราไม่เห็นนะถ้าเราเห็นเราจะวิ่งเข้าไปแล้วเราใช้ skill ให้ดูเลยนะ ครับว่ามันเป็นยังไง
A mouse has been caught.
อ้าวนักสืบโดนจับ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปช่วยก่อน เควียงไปแล้วเนี่ยความแม่น นี่ไง skill เป็นไงเห็น skill ยังมันจะถีบเข้าไปเลยนะครับถ้าสมมติเกิดไม่มีกำแพงที่ไปไกลมากเลยนะ
A wedge of cheese has been pushed through.
มันจะผลักขึ้นเสียงออกไปนะครับตรงนี้ อ๋ออ๋อโดนโดนโอ้ยผมโดนผมโดน เฮ้ยผมโดนโอ้โอ้เขาเรียกเขาเรียกแฝดขอให้ผมโดนเรานะ หวังว่าเพื่อนๆเราจะมาช่วย เอ้ยโหยทัฟฟี่เราโดนอ้าวโหโดนสองตัวเลย กระดึงดึงดึงกระดึงกระดึงดึงทัฟฟี่อยู่ในตะข่ายของแมวนะครับ <laughs> ทัฟฟี่โดนจับไปแล้ว เอ้ยเพื่อนเรามาช่วยเราหน่อยเพื่อนมาช่วยเราหน่อยเออเราโดนแล้วไว้ นักมายากลก็โดนอุ้ย ฮึบ
A mouse has been caught.
โอ้ยนี่มันดงอะไรเนี่ย
A mouse has been drawn to the rock.
เอ้าทัฟฟี่บินแน่เลยเหลือสามวิเองตะกี้เห็นแบบอ๋อทัฟฟี่บินแล้วขอโทษ ขอโทษนะแต่กำแพงมันมาพอดีเลย นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรา skill ติดตัวเวลสามแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามไปให้แมวตีนะครับเราจะดูว่าเลือดมันรียังไงนะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ปกติผมเล่นตัวนี้เนี่ยผมจะอัพ skill ติดตัวสามนะครับแล้วก็ skill เอ่อช่วยเพื่อนเนี่ยที่เป็น skill รีเลือด หรือเป็น skill เป็น skill เอ่อ การชิดเร็วขึ้นเดี๋ยวผมจะอัพตามมานะครับแล้วก็จะอัพ skill ที่สามารถไถตัวแมวออกไปได้อย่างที่เห็นไปตอนช่วงต้นต้นเกมนะครับอันนี้ก็ จะอัพไว้หนึ่งเท่านั้นนะครับโอ้ยเราโดนจับอยู่ในตะข่ายโหช่วยด้วย เอ้ยแมวแฝดเราลงไปข้างล่างแล้ว อ้ายสบายดีอย่างนี้เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายเลย โอเคก็เดี๋ยวเราจะมารีบทำลายประตูกันนะครับกำแพงเราต้องบิน ทัฟฟี่เราจะเล่นเพื่อนายเพราะนายตกรอบไปแล้วนายบินไปแล้วเราต้องเล่นเพื่อนายนะจ๊ะ ปึ๊บ โอ้ย พระราชาตื่นบ่อยจังเลยเนี่ย นอนไม่หลับเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย โอ้ยนี่ไงโดนตีเห็นปะเลือดเราไม่ลดนะเห็นปะ เออเป็นไงก็คือ skill นี้มันช่วยนะแต่ว่าต้องต้องแจ้งก่อนว่ามันสามารถช่วยได้แค่รอบเดียวในเกมนะครับ ถ้ามันช่วยแบบอย่างนี้มันจะโกงมากเกินไปนะครับมันก็เลยตั้งมาว่าแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปคิดว่าเราอัพมาแล้วเราจะแบบว่าเลือด อมตะนะครับไม่ใช่นะครับเกม ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะครับ อืม อืมโอ้โหโอ้โห ตาแดงมาเลยอ่ะดูดิแมวแมวหลับไปแล้วนะครับตอนนี้ อุ๊ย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  คนวิ่งวนไปวิ่งวนมา
A mouse has been caught.
<laughs> ไอ้นักสืบโดนตี อยู่อยู่อยู่ไอ้เรียบร้อยช่วยก่อนช่วยก่อนไอ้
A mouse has been tied to a log. A mouse has been rescued.
เรียบร้อยชนะแน่นอนครับ โอเคครับก็ไกด์ประมาณนี้นะครับ skill แต่ละ skill นะครับผมยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับลุงเพจยังไงก็ฝากกดติดตามที่ ICER Channel กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ